เน้นไปที่การเจาะยางครับโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วเอาเตะค่อยๆโอ้โห สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมผลงานของจอมเข่าอย่างก้องนภาศรีมงคลที่ไฟนี้ครับบุกไปเจอกับนักชกกัมพูชาหน้าตาเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน ติดตามรับชมครับคู่นี้บอกสั้นๆคำเดียวว่าจบแบบเอาคาส และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนปีสองพันสิบเก้าหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือก้องนภาศรีมงคลครับไฟนี้โคจรมาเจอกับเหวงโซเพียนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัดหกสิบกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ คู่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัดยกแรกออกไปครับเพราะว่ายกแรกนี่มันมันไม่มันน่ะเออมันก็ต้องตัดเดี๋ยวจะเสียเวลาดูนะครับ พอยกแรกนี่เคลียร์กันอย่างเดียวเลยครับ อย่างที่เรารู้ๆครับนักชกไทยนี่จะอยู่มุมน้ำเงินอยู่แล้วครับเหมือนกัมพูชาให้เกียรติครับจองมุมน้ำเงินให้กับนักมวยไทยเลยนะครับ มุมน้ำเงินก็คือก้องนภาศรีมงคลยี่สิบหกปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเหวงโซเพียนักชกกัมพูชาครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับอายุสิบเก้าปีนะครับ อายุอ่อนกว่าก้องนภาเจ็ดปีเลยทีเดียว แต่หน้าของซกเพียนี่เหมือนเหมือนคนง่วงนอนนะเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนนะ แต่วิสานเขาจะเรียกตาเบิดป่ะตาเหมือนปื้อๆหน่อยเออ ก้องนภานี่เดินเข้าหากันครับ วงหมัดเตะเจาะโดนเจาะยางดอกนี้ครับแหมเดินเกาะติดเหมือนเงาปีศาจเลยครับสำหรับทางด้านของก้องนภา ก้องนภานี่เมื่อก่อนครับต่อยอยู่เป็นประจำในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับ พยายามจะเคลียร์ขาหน้าถีบครับถีบไม่ให้เข้าใกล้เกี่ยวเกี่ยวอู้ยทิ่มหมัดนี้โอ้โหมันเต็มหมัดโอ้มันเต็มหมัดขวางขวางขวางแล้วโอ้โหคอแทบหักโอ้ย ซกเพียนี่คอแทบหักเลยครับโดนขวางดอกนี้ครับ แม่เพียงแค่ยกที่สองนี่ก้องนภาเหมือนจะถึงเนื้อถึงตัวได้นะครับก้องนภาต้องบอกนะเป็นมวยเข่านะครับ ถึงเนื้อถึงตัวได้นี่ผมว่า ซกเพียนี่ น่าจะยุ่งนะครับ เน้นทรงทรงถอยครับแหมต้องบอกว่า ใครบอกว่ามวยไทยมวยรันนี่ต้องมาดูคู่นี้นะเออกัมพูชาท่านไหนบอกว่า มวยไทยนี่มวยรันมาดูคู่นี้นะครับ นี่รันรันแบบถอยหลังเลยนะโอ้ยจังหวะนี้ครับต่อยหมัดอีกแล้ว จับในคล้องมาดูดูเข่าไทยเข่าเขมรเข่าไหนจะดีกว่านะครับ ปิ้นออกมาครับ ยังเดินถึงโอ้ยนี่ครับ เรียกว่าสวนด้วยศอกนะครับสำหรับเหวงซกเพีย เน้นอาโดนต่อยโอ้โดนโดนหมัดนี้นี่ทำทำท่าจะมุดหนีเลยครับ แม่แล้ว ก้องนภาเดินขู่อย่างเดียวครับ เหวงนี่ เหวงซกเพียนี่โอ้โห ถอยแบบแม่โอ้โดนเตะขาก็ไม่ค่อยดีครับพยายามจะโผล่แล้วก็ ตับด้วยศอกนะครับอ้าวโดนขวางแล้วขวางแล้วขวางขวาง โอ้ขวางพยายามจะลัดครับพยายามจะล็อกครับแต่อืมจังหวะครับโดนเตะขาครับเตะขาแล้วแกสะดุ้งมีอาการตลอดครับ สวนด้วยหมัดครับซกเพียเหวงซกเพียโดนขวางแล้วขวางขวางคอแทบหักขวางขวางโอกรรมการต้องห้ามครับเดี๋ยวลูกเขาตายโอ้ อะตัดมายกที่สามครับ เน้นไปที่การเจาะยางครับโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วเอาเตะค่อยๆโอ้โห โดนหมัดแล้วมีจังหวะแบบโอ้โหเพิ่งค่อยๆสโลลงครับแม่ขวาดอกนี้ครับเต็มเต็มหมัดแล้วดูหน้าตาแกดูดู ดูซกเพียครับดูหน้าแกแม่ปือปือครับ อ่ะพยายามจะสู้ครับอ่ะไหวสู้ลุยลุยอ่า กรรมการถามไม่แน่ใจครับว่าลุยก็ลุยครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทย กระแทกยับไปครับหาจังหวะเหมาะๆทิ้งหมัดขวาครับเตะต่อยาง ทิ่มด้วยหมัดครับแม่ปกตินี่มวยเข่าครับนี่ต่อยหมัดได้นับนี่มันก็ต้องหมัดละครับตอนนี้เตะต่อยางอ่ะรวบรวบรัดรัดใต้ปีกรัดแบบโอ้โห ล็อกล็อกแบบล็อกคงคอยเออ ยังเดินครับทางด้านของนักชกไทยเตะต่อยางทีครับ จังหวะนี้อ่ะแม่เตะต่อยางโอ้สะดุ้งสะดุ้งขา เยี่ยเสียขาแล้วครับตอนนี้สะดุ้งหมดครับโดนอะไรนี่เหมือนจะมีอาการตลอดนะครับสำหรับซกเพียครับขวางอีกรัดล็อกกรรมการต้องเข้ามาแยกครับเดี๋ยวลูกเขาตาย แม่ดูแฟนมวยกัมพูชาดูค่อนข้างจะ แม่ดูไปนี่ไม่รู้คิดอะไรในใจคิดอยากให้เกมมันจบเร็วว่าจะได้ดูคู่ต่อไปเพราะคู่นี้นี่น่าจะเดาผลการชกได้แล้วครับของขวางขวางขวางโอ้บิดดอกนี้ครับโอ้โห บิดทรงเหมือนแบบซกเพียนี่แม่เลี้ยวแรงนี่ไม่คิดจะขืนสู้เลยนะ ทีบครับ แม่ต่อยไปเสียวไปต่อยไปกลัวไปครับสวนด้วยแข้งครับก็เตะเหมือนหมาไม่ร้องครับตอนนี้อาขวางขวางล้มอีกแล้วครับ แม่เหวงซกเพียกนี่ออกทรงแบบแม่ต้องพูดตรงๆครับว่าดูเหมือนทรงไม่สู้แล้วครับเอาตัวรอดอย่างเดียวครับนี่ครับหันตูดอย่างเดียวเอาโดนแทงข้างหลังครับ โดนเวียงล้มอีกอ้าว โอ้โห ไม่ได้ขึ้นมาชกมวยขึ้นมาโดนทรมานครับอ้าวพยายามจะสวนด้วยศอกครับขวางขวางขวางบิดล้มโอ้ล้มแบบ แบบเหมือนมวยไม่ขืนสู้อ่ะ เออ ไม่ขัดไม่ขืนเลยโดนรัดโดนล็อกปุ๊บนี่โอ้โหตามเลยครับลากไปทางไหนไปอย่างนั้นเลยโอ้เนี่ยครับหล่นอีกแล้วครับกรรมการนี่ครับไล่เข้ามุมแล้วนับเลยครับโอ้โห แม่ทรงอย่างนี้คือต้องบอกว่าทรงไม่สู้อ่ะ กรรมการก็นับครับยังให้โอกาสตลอดครับ ดูแกไม่อยากจะมองหน้ากรรมการกรรมการมึงน่าจะรู้นะว่ากูคิดอะไรในใจอ่ะให้กูชกกูก็ชกเอา อ่ะ โอ้อัดโอ้โหท่าไม่ตายโอ้โหเฮ้ยไปใช้ตอนไหนเนี่ย แม่ท่าไม่ตายใครฟันยางไปใช้กันตอนไหนเนี่ยโอ้โหไม่เห็นครับ แม่กรรมการนี่ตาไวจริงๆครับ โอ้โหอ่ะได้พักอีกครับก็ใกล้จะหมดยกที่สามนะครับ เดินเหมือนเดิมครับทางด้านนักชกไทยก้องนภาไต่จอยาง หวงมัดอ้าวตบฮุกไปพยายามจะสวนด้วยศอกครับโดนแข้งไปอีกครับเกาะติดเป็นแหมเรียกว่าเงาปีศาจเลยครับ รวบครับตรงนี้ กรรมการแยกครับ ชกไปชกมาแหมเหมือนจะพยายามจะเอาตัวรอดอย่างเดียวครับตอนนี้ซกเพียครับกรรมการแยกครับหมดยกที่สามอ่ะยกที่สี่ดูว่าจะจบยังไงครับดูว่าจะรอดถึงห้ายกครับ สับศอกครับโอ้โหนี่เอาเอาแหมฟันทั้งตัวเลยครับงัดทั้งตัวเลยครับ เดินเข้าหาครับ จังหวะครับไต่สูงมันจะพยายามจะสวนด้วยศอกครับทางด้านซกเพีย เหน็บเข่าได้ทีครับเหน็บทีปุ๊บก็ถอยมาประมาณสามกิโลโอ้โห เตะต่อยางครับหนึ่งทีอ่าอ่าอ่าทำท่าสะดุ้งทำท่าสะดุ้งกันครับนักชกไทยต้องถอยต้องถอยโดนเตะขาต้องถอยแม่แต่กัมพูชาไม่ตามซ้ำครับ ขวางขวางแล้วไงต่อขวางบิดบิดแล้วบิดคอครับโอ้โหแทงดอกนี้ครับแทงงัดไปนี่โอ้โหเต็มเต็มอ่ะยังไหวยังไหวก็จัดไป เดินถึงเนื้อถึงตัวครับตอนนี้ นักชกไทย ไปน้ำไปก่อนขวางบิดอีกแล้วโอ้โหขอหลังแทบหักอย่าว่าแต่คอหลังยังจะหักเลยครับตอนนี้ โดนบิดตลอดตอนนี้ บิด ขวางเอาเอาไงเสียบไปหนึ่งทีเอาถอดหัว เอาไงต่อ โดนขวางแล้วไม่ขวางปุ๊บแกไม่ขืนสู้อ่ะเออซกเพียแกไม่ขืนสู้อ่ะดูโดนเหน็บไปเรื่อยครับโดนเหน็บโดนกดลงมา กรรมการเข้ามาแยกครับเดี๋ยวลูกเขาตายครับอ่ะ วางไงต่อ อ่ะลุยยังเดินครับนักชกไทยยังเดินครับคงจะต้องปิดจ็อบในยกนี้ครับโอ้โหโดนเสียบกลางหลังดอกนี้ครับโอ้โหหลังแทบหัก กรรมการ เอาไงสับชกอีกครับแหมยังยังทรมานทรกรรมซกเพียอยู่ครับ ซกเพียโดนโดนนวมอุดจมูกแล้วโดนเสียบเข่าอีกหนึ่งทีบิดโอ้โหทำอะไรก็หล่นหมดครับตอนนี้ กรรมการต้องแยกนับอีกแล้วครับก็คือทรงแกก็อย่างที่เราเห็นเห็นครับ โอ้ดูครับเกาะเชือกแทบจะยอมจำนนกรรมการมึงก็ยังนับกูอีกเนาะ มึงก็น่าจะรู้แล้วโธ่พอเหอะไว้ชีวิตกูเหอะกูจะมีหน้าไปหาลูกหาเมียอ่ะเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกครับท่ามกลางความโล่งใจของเหวงซกเพียครับ แม่นึกว่าจะบังคับให้กูชกต่อไม่งั้นกูไม่รอดแน่โอ้โห อ่ะดูภาพช้าครับ จังหวะนี้ครับ เน้นวงในครับดูแกขวางครับขวางทีนี่ โอ้มวยเขมรนี่แกไม่ไม่ขัดไม่ขืนไม่ไม่สู้อ่ะเรียกว่าไม่ขืนสู้เลยไม่รัดไม่ล็อกสู้เลยเนี่ยดูดูขวางนี่แกไปตามแรงเลยนะ เหน็บไปหนึ่งทีครับ พยายามจะเหน็บสู้ครับแล้วก็โดนบิดล้มไปครับโอ้โหดอกนี้แล้วหลังลงโอ้โหดูครับหลังแทบหักดูสภาพลง ดูสภาพลง โอ้โห ดูแล้วต้องบอกครับว่าคู่นี้นี่ไม่มีรูสู้ครับชกไปแล้วไม่มีรูสู้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับก้องนภาศรีมงคลครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของนักชกกัมพูชาครับเหวงซกเพียไปในยกที่สี่นี่เองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ